เอ้ย ยายเฮ็ดหยังยาย ยายลาวเฮ็ดหยัง อย่าแล่นมาใส่กูเด้อ โอ้ย กูคือย่านลาวแท้น้อ โอ้ย เอ้ย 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 ขนคิงกูลุก ไปไสต่อ โอ้ย อุ้ย ขี้กูก็ปวด คันกูฮ้อนกูขี้ออกเลยนี่แม่ กูตดจนกูยึงหมดแล้ว โอ้ย แม่นหยังอีก แม่นหยังอีก หาปาดตับมึงเอ้ย กูบอกแล้วหนังผีกูยังบ่เคยเบิ่งอยู่ ให้กูมาเล่นเกมผีซะเบิ่งหาขัวมึง เฮ้ย กูบอกแล้วหนังผีกูบ่เบิ่งอีหลี โอ้ย กูตื่น โอ้ย กูตื่น กูตื่นเสาอันนี้นี่ บ้านเสาเดียวนี่แหม อีทาสฮ้างนี่ล่ะ เบิ่งไว้เด้อ ไปนอนเฝ้าคือทาสฮ้างนี่ วันศุกร์ วันศุกร์ อยากจุกอยากมาเบิ่งสภาพเจ้าของเฒ่าก็เป็นทาสฮ้าง ไปนอนเฝ้าทาสฮ้างพุ้นเด้ออีห่า นี่ เวลาหมู่ด่าว่าใส่ทาสฮ้างเนี่ย ควรเครียดไว้เด้อ เจ้าเบิ่งสภาพทาสฮ้างแน่นี่ เจ้าเบิ่งเอา คันหมู่ด่าว่าอีห่าอีทาสฮ้าง เจ้าเบิ่งสภาพทาสฮ้าง คันมันด่าว่าทาสฮ้างนี่ เจ้าเครียดเลยแล้วลูกพี่เด้อ เจ้าเครียดเจ้าสูนเลยเด้อ สภาพทาสฮ้างมันบ่ไหวแล้วลูกพี่ โอ้ย
โอเค มา เอาละ ต้องทำไงวะเนี่ย
มึงกะท่องนะโมตัสสะบักปึก
ดูดิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แบบนี้ปะวะ
เออ แบบนั้นละบักปึก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ณ ที่นี้ ช่วยดลบันดาลให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเถอะ ข้าพเจ้าจะถวาย อะไรดีวะ
โอ้ย บักห่านี่โง่ เหล้าขาว มึงเห็นบ่น่ะ เต็มอยู่หั่นน่ะ เหล้าขาว อ้าว คือเงียบ อ้าว อ้าว มึงคือเงียบ อ้าว เฮ้ย แก้บนว่าซั่น เฮ้ย เฮ้ย อย่าจวดกูจังซี่ดิเฮ้ย อ้าว แม่ใหญ่นี่เป็นไผอีก แม่ใหญ่เจ้าเป็นไผนี่ โอ้ย ซอยอีกแล้วบ่
เป็นอะไรน่ะ เอ้า นี่มันผลไม้
อีห่ามึง กูไห้ตั๊ว
แขนหักแบบนี้ล่ะ
หนูเปล่าทำนะ มันต้องล มาแล้วแขนหักเอง
โอ้โอ้เดี๋ยวพี่จะลองซ่อมดูก่อนนะ
อ๋อเสียงอะไรกันนะ นั่นเองนี่มันหุ่นนักของหลวงของพ่อเองใครทำพังกันเลยเนี่ยฮะ
ไม่ใช่หนูนะ พี่เขาเป็นคนเอามาเล่น
ไม่ใช่นะคะย่าหนูไม่ได้ทำ
ยังจะแก้ตัว
ถึกแซ่แท้มึง
พันของพ่อเองเนี่ย
ถึกแซ่แท้มึง
หนูเปล่าทำนะคะย่า น้องเป็นคนทำต่างหาก
นั่นไง
มึงถึกแซ่แท้
โยนความผิดไปให้น้องอีกนิสัยแบบนี้ใช้ได้ที่ไหน
นั่นกูว่าแล้วใหญ่
ดีให้
มันรู้เรื่องคัก อู้ใช่กูปวดขี้นี่นะเขาปวดขี้
ออกบ้านเหรอ ไป คือหยัง ฝัน
ฮะ
มีหยังให้เก็บบ่ อืม